เชิญครับ
แหมนอบน้อมนะคะ
นอบน้อมกันมากเลยนะครับ15นะครับอันนี้เป็นคำถามที่จะถามกับครอบครัวนะครับ เคยพาคุณหนุ่มไปเที่ยวญี่ปุ่น ใช่ไหมครับคุณแม่หัวเราะยังไม่ทันถาม แสดงมีเรื่องขำแน่นอนเลยปรากฏว่าคุณแม่ก็คุณพ่อจัดกระเป๋าแพ็คของกันไปก็เปิดน้ำให้คุณหนุ่มอาบน้ำ
ฮะ
ค่ะ
อยู่ในนั้น2 ชั่วโมงแล้วหลับไปเลย
อุ๊ย โอ้หลับในอ่างนั่นเลยฮะ
ครับ
จริงเหรอครับ
ฮะ
สบายมากส่วนตัวแข่งกับคุณหน้าไทย
ครับ ฮะ
2 ชั่วโมงฮะ
หลับปุ๋ยหลับผมไม่ทราบมันกี่ชั่วโมงแต่แม่เขารู้ฮะ
แล้วทำไงคุณแม่เข้าไปในห้องน้ำทำยังไงครับ
อืมค่ะ
จิกผมขึ้นมาตบหน้าใหญ่นึกว่าลูกเป็นไร
คิดว่าเป็นลายจิกหัวตบเลยนะครับ
ตบหน้าใหญ่
อ๋อฟื้นเพราะว่าอาจจะนึกว่าสลบ
พูดดังๆแม่พูดดังๆ
สลบไป
นึกว่าสลบไปหรืออะไรก็วิธีการที่คนสลบเนี่ยก็อย่างน้อย
เห็นนอนหลับไปอะไรอย่างนั้นก็เลย
ช่วยได้
จิกผมแล้วตบ
ตกใจ
เรียกสติกลับ
หน้าให้
ตกใจไหมฮะนึก
มานะคะ
ได้สติค่ะ
ว่าอุ้ยไม่รู้เป็นอะไรไปหรือ
ใจ
ค่ะ
เปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วตกลง
ผมก็ตื่นมาด้วยแรงมดกัด
มดกัดเลยนะ
หายไป2 ชั่วโมงในอ่างอาบน้ำแล้วโตขึ้นมาหล่ออย่างนี้ก็น่าหายแต่หน้ากลับไปนอนในอ่างใหม่
ว่าไม่อย่างนี้เขาซ้อมไว้เลยนะคะซ้อมไว้ตอนโตนอนอ่าง
เลยครับอุ้ย
อุ๊ยพี่พูดถูกหรือเปล่า
หรือไง หรือไงแล้วเวลานี้ไปอ่างนี่กี่ชั่วโมงแล้ว
ถามต่อถามต่อ
ก็น้อยพี่แชมป์ชั่วโมงนึง
พี่ก็3 ชั่วโมงนี่ตายแล้วเปื่อยเลยเปื่อยเลยนะครับตอนนี้คุณหนุ่มเนี่ยเป็นคนที่พิถีพิถันในการดูแลทรงผมมากเลย
ค่ะ
อุ้ย
ประวัติในการดูแลทรงผมนี่เป็นเพราะว่าคำว่าขาวไหม ขาวไหม
อะไรคะ
คำที่มาของคำว่าขาวไหมนี่คืออะไรครับ
ขาวไหมเนี่ย
อืมเวลาตัดทรงผมเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะเขาก็จะถามถ้าทรงนักเรียนเลยจริงๆเนี่ยจะเกรียนไปหมดคือศีรษะนี่จะขาวไปหมดเหลือข้างหน้านิดเดียวจากไอ้ทรงที่เคยไว้น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
พี่หน่อยก็พาไปตัดผม
หายหมดค่ะ
ที่ร้านโดยผมสลวยสวยเก๋มากเดินเข้าไปตัดผมบอกตัดผมน้องชายหน่อยแล้วก็ถามว่า
ใช่ใช่ อืม อืมเขาถามว่าขาว
เขาไม่ได้ถามฮะ เขาบอกว่าตัดผมแล้วเขาก็เอาหนังสือพิมพ์อ่าน
กลั้นเลย
อ๋อ
ไอ้ผมก็แบบไม่ใช่ร้านประจำด้วยไงฮะปกติคุณแม่จะมีร้านประจำพาผมไปตัดแล้วเขาจะรู้ว่าตัดรองทรงสูงผมไม่เคยบอกทรงผมเลยนะเด็ก
อ่าฮะ อืม อืม
มันก็ถามผมว่าเอาทรงอะไร
เปลี่ยนแล้ว
อ่าฮะ
มันก็ผมก็บอกว่า
มันเลยเหรอคะขนาดนั้นเลยเหรอคะใจเย็นๆ
โหดมาก ถามว่า
มันก็ถามว่าเอาทรงอะไรผมก็บอกว่าเอาทรงนักเรียนเขาตัดกันอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ทรงนักเรียนผมจังกระเบียนเขาตัดอย่างนี้เนี่ยฮะ
ใช่ใช่
แล้วเขาก็บอกขาวไม่ขาวผมก็บอกขาวสิตรงนี้ขาวอ่ะ
แล้วเป็นไง
ขาวเลย
มันไม่เป็นไงหรอกครับ
ขาวหมดเลย
ยังครึ่งชั่วโมงผ่านไปฮะ พี่สาวเอาหนังสือพิมพ์ลงมาฮะ
ค่ะ
ตกใจ
เดินไปถามคนตัดผมว่าเห็นน้องชายไหม ถามว่าเห็นน้องชายไหมน้องชายออกไปแล้วเหรอผมก็นั่งหัวเหน่งร้องไห้อยู่เนี่ยฮะตรงนั้นนะฮะ
ตั้งแต่นั้นมากลัวคำว่าขาวไหม
ครับ
ตัดผมทีคุณหนุ่มจะต้อง
ขาวไหม
เล็งไว้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ
โอ้ยเล็งเลยฮะ ขาวไม่ได้เลยฮะผมไม่ยอมเลยฮะ
ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วนะครับเป็นคำถามนะครับถามคุณแม่นะครับว่าคิดว่าคุณหนุ่มเนี่ยประทับใจในความรักของคุณแม่มากที่สุดตอนไหนครับ คิดว่าคุณหนุ่มเนี่ยประทับใจในความรักของคุณแม่ที่สุด ในข้อไหนครับช้อยส์ครับ
ค่ะ ข้อแรกนะคะ ตอนแม่พยาบาลหนุ่มช่วงที่ป่วย ข้อที่2นะคะตอนที่ดูแลเอาใจใส่เมื่อกลับดึกๆแต่ไม่ได้กลนนะคะ
<laughs>
<laughs> ตอนที่3ข้อที่3นะคะตอนคุณแม่พร่ำสอนอบรม ค่ะ
อีกทีไหมครับ
ตอนที่ป่วยมากกว่าไหมคะ
ตอนที่คุณหนุ่มป่วยคุณแม่พยาบาล
ค่ะ ค่ะ
แม่พยาบาลคุณหนุ่มช่วงที่ป่วยนะครับ
ค่ะ
นี่คุณหนุ่มนะคุณหนุ่มประทับใจคุณแม่มากที่สุดรู้สึก
ถามอีก
ความจริงก็
ประทับใจมากที่สุด
ค่ะ
ผมก็ไม่ประทับใจอะไรมากนะ
ใจน้อง
ผมก็ดูแลตัวเองได้ตลอดนะฮะ
<laughs> เสียงเริ่มทุ้มแล้วนะคะ
ก็คงเป็น
แต่อย่าแอบน้ำตาไหลดิ
ตอนป่วยครับ
ตอนป่วยนะครับคุณแม่ดูแลเอาใจใส่ดีมาก
ฮะ ครับผมคุณแม่เอายาเอาอะไรมาให้ทานเวลาเป็นไข้ก็เอายาแก้ปวดท้องมาให้ทานอะไรเงี้ย
ดูเหมือนหวังดี
ครับ
แต่ก็รอดเติบใหญ่มาได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับได้
ครับผมรอดมาได้ ครับผม
ค่ะ 15
ไปอีก
15
15
คะแนน
ครับ
คะแนนครับ
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่คุณหนุ่มแล้วนะครับอยู่ที่คุณหนุ่มแล้วนะครับ
ค่ะ
ในข้อมูลบอกว่าคุณพ่อไม่เคยตีเลย
ฮะ
ใช่ไหมครับคุณพ่อใจดีรักคุณหนุ่มมากแต่คุณแม่ทุกรูปแบบ
ใจดีมากครับ ครับ
เป็นต้นว่า
ก็ เข็มขัดอะไรเนี่ย
ฮะ อาวุธใกล้ตัวเนี่ยฮะ
อะไรใกล้ตัว
ฮะ
ได้หมดเลย
ข้างหมดเลย
ครับเสียงปืนไวฮะ
โอ้โห
จะโกรธจะโกรธ
ฮะ
โอ้โหคุณแม่ในทุกรูปแบบเลยครับ
ครับ
เคยรถพลิกคว่ำแต่ไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็ไม่เป็นข่าวด้วยทั้งที่นักข่าวยืนอยู่ตรงนั้น
ใช่ฮะ
มียังไงครับถึงได้ปิดข่าวได้ถึงขนาดนั้น
ทำยังไงคะ
ก็คือผมเข้าโค้งมาเร็วมากเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เกิดไม่กี่เดือนเนี่ยผมขับรถมาเข้าโค้งจะเข้าบ้านตอนนั้นก็ดึก
อ๋อ
พอสมควรจะเข้าไปดูละครตัวเองจะ
ค่ะ
อ๋อ
ได้ดูว่าตัวเองเล่นดีไหมจะได้แก้ไข
อื้อฮือ
ก็
ปรากฏว่าดี
แหม
ขับเลี้ยวไป
เซอร์เวย์ตลอด
ก็ขับ แล้วก็เจอหมา
ค่ะ
ครับ
วิ่งตัดหน้าไอ้ผมก็รักสัตว์ก็เบรก พอเบรกปั๊บเนี่ยรถหมุนแล้วก็พลิกคว่ำเลยฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะคือตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านอาหารทั้งสองฝั่งเลยซึ่งเจ้าของร้านอาหารนั้นเป็นนักข่าวอยู่ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ค่ะ
คุณอาคงจะดูรายการนะครับ
อืม
ค่ะกำลัง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าคุณอาเขาบอกขอถ่ายรูปทำข่าว
ดูอยู่เลย ค่ะ
ครับ
ผมบอกว่า ให้เดินมาดมตัวผม ถ้าผมเมาเหล้าแล้วขับรถคว่ำผมให้เขียนข่าวแต่ถ้าเกิดว่า ผมไม่ได้เมา ก็อย่าเขียนข่าว
อ๋อเพราะว่าจะเป็นภาพที่ไม่ดีหรือยังเลย
อ๋อ
ก็ผม
กลัวคนจะห่วงกันทั้งประเทศ
คือถ้าเกิดผมไม่ดีเนี่ยผมไม่อายคนแต่ผมดีนี่ผมไม่ต้องการให้คนรู้หรอกครับ
อ๋อ อ๋อ เรื่องใหญ ถ้าเป็นข่าวช่วงที่ดังๆนี้นะครับทำให้คนที่เป็นแฟนเนี่ยอดจะห่วงไม่ได้ว่าเป็นยังไงเจ็บไหมหรืออะไรไหมทุกคนจะต้องเป็นกังวล
ตลอด ใช่ค่ะ เป็นห่วง ค่ะต้องไปเยี่ยมเลยนะคะ
จะห่วงหมาสิครับ
แน่ๆเลย เป็นไรไหมครับหมา
ไม่ห่วงผมหมาไม่เป็นไรสิฮะผมนี่จะแย่เอาฮะ
แล้วเป็นไรไหมครับมีอะไรชำรุดไปบ้าง
ค่ะ
ก็ไม่มีครับมีตกใจนิดหน่อยฮะ
อ๋อแต่ก็ผ่านพ้น
รถไม่เป็นไร
มาด้วยดีนะครับ
รถพังสิครับแหมรถคว่ำแหมคุณ
<laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าตกใจไม่เป็นไร
อันนี้มาเป็นคำถามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตีกันก่อน <laughs> ตอนนี้เป็นคำถามแล้วนะครับ
นานๆเจอทีนะคะ
นิสัยที่พี่สาวเห็นว่าควรจะแก้ไขมากที่สุดของคุณหนุ่มคืออะไรครับนิสัยที่ควรจะแก้ไขที่พี่หน่อยคิดว่าคุณหนุ่มควรจะแก้ไขมากที่สุดนี่คืออะไร
นิสัยแรก โผงผางขวานผ่าซาก นิสัยที่สองนะคะกระล่อนลื่นไปทั่วเลย
อืม
<laughs> และนิสัยสุดท้ายนะคะ ชอบแกล้งคนอื่น
เออ
ผงผางกระล่อนชอบแกล้งคนอื่น
มันไม่มีลักษณะนิสัยของผมเลยนะฮะทุกอย่าง
พี่หน่อยพูดไม่จริง
มั่นใจหรือเปล่าคะมั่นใจหรือเปล่าคะศรราม
ผมไม่เคยมีนิสัยที่
นี่เป็นไง
ไม่เคยเลย
ไม่ดีอย่างนั้นเลยนะฮะ
เนี่ยคุณสอนราม
เดียว
คงเอาข้อสุดท้ายกันครับเอาเป็นชอบแกล้งคนอื่นแล้วกันนะฮะ
ข้อสุดท้าย ชอบแกล้งคนอื่น
ชอบคนอื่น
เพราะว่าผมแกล้งคนบ่อยครับ
ก็เลยอยากให้เปลี่ยนตรงนี้
นี่มาถึง
ถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
พี่หน่อยนะครับคิดว่าอยากจะให้แก้ไขนิสัยมาก
คือไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้ค่ะพอรู้ว่ามันติดมาแต่ไหนแต่ไรค่ะใช่
ที่สุด ฝังซะแล้ว ฝังซะแล้ว
ขนาดนั้นเลยนะคะ
แต่ไอ้เรื่องความโผงผางเนี่ยอยากให้เขาแก้ไขมันตรงแล้วมันก็
อ๋อ
มันไม่ค่อยดีอะค่ะ
ไม่เคยเป็นคนนิ่มนวลผมอะ
อืม
หมายถึงว่าตอบว่าข้อแรกนะครับคือ
ผงผางอยาก
ใช่ค่ะ
ผงผาง
จะให้เปลี่ยนนิสัยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ว้าเสียดาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้ 25 คะแนน
เดี๋ยวยังมีอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สรุปคะแนนนิดนึงครับคุณน้อง
ค่ะสรุปคะแนนนะคะตอนนี้นะคะคุณหนุ่มนะคะทีมคุณหนุ่มและคุณแม่และพี่สาวนะคะ19คะแนนส่วนคุณนหทัย31คะแนนค่ะ
ยังมีโอกาสได้แก้
แม่ชอบอะไรเลือกเลย
อันนี้คือคำถามแล้วนะครับคุณแม่คำถามแล้วแหละว่าคุณแม่ทราบไหมครับว่าคุณหนุ่มเนี่ยอยากจะฝากคำพูดไหนถึงคุณแม่มากที่สุดคุณหนุ่มเนี่ยเขาอยากจะฝากคำพูดไหนให้คุณแม่มากที่สุดครับ
อยากจะฝากนะคะ
Choice ครับ
คำพูดแรก หนุ่มรักแม่ครับ
อืม
ซึ้งมาก
คำพูดที่สองนะคำพูดที่สองหนุ่มจะบวชให้แม่ปีหน้า
อืม
สาธุไปเลยนะคะ
นุโมทนา
<laughs> สาธุค่ะ คำพูดที่สามนะคะ ใช้ของแล้วให้วางเป็นที่บ้าง
โอ้โฮ
แตกต่างมาก
อันสุดท้าย
จำได้ไหมครับ
อันสุดท้าย
คะ อันสุดท้าย
อันสุดท้ายหมายถึงว่าใช้ของแล้ววางให้เป็นที่บ้าง
ฮ่า
โอ้โห
นะครับ
สุดท้าย
อันนี้เรา
มั่นใจมากเลยนะ
มาถามคุณหนุ่มแล้วครับ
ทั้งคุณพี่และคุณแม่นะคะ
มาถามคุณหนุ่มแล้วครับว่าเป็นคำตอบไหนครับ
ค่ะ
มัน
หนุ่มรักแม่
หนุ่มรักแม่
หรือว่าหนุ่มจะบวชให้แม่ปีหน้าหรือว่าวางของแล้ววางเป็นที่บ้างหยิบของแล้วอ่ะ
ค่ะ เจหน่อยเซ
มันรกมากเลยที่บ้าน เขาใช้ของไม่ค่อยวางเป็นที่ฮะ
ฮะ
จริงไหม นี่ข้อไหนครับคำตอบข้อไหนครับ
สุดท้ายครับสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายใช้ของแล้ววางเป็นที่บ้างนะครับ ได้ไป45คะแนนนะครับ 45 คะแนนโอ้ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
45 คะแนนแล้วนะคะ ละค่ะ
มาม่าฮะมาม่า
มา
35นะครับ
35นะคะ
35นะครับอันนี้คือคำถามนะครับคำพูดที่คุณหนุ่มพูดแล้วประทับใจแม่มากที่สุด คำพูดที่คุณหนุ่มเคยพูดแล้วคุณแม่ประทับใจมากที่สุดเลยเนี่ย
ฮะ
คืออะไรครับช้อยส์ครับ
ข้อแรกนะคะ หนุ่มห่วงคุณแม่ จะไม่ไปเรียนเมืองนอก ซึ้ง ที่สองนะคะคำพูดที่สองแม่ประหยัดมามากพอแล้ว เอ๊ยยังไง
หมายถึงให้ใช้เงินซะบ้างนะครับประหยัดมามากแล้วเพื่อลูกๆนะครับ
คำ ประหยัดมามากพอแล้วก็ใช้หน่อยนะคะสุดท้ายผมจะทำให้ดีที่สุด โอ้คำไหน
นะครับ
คงสุดท้ายฮะเพราะว่าผมก็เรียนลูกเสือมานะฮะ ฮะก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
โอ้โหผมจะทำให้ดีที่สุดนะ
ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ฮะ
คะ
อันนี้ก็มาถามคุณแม่แล้วครับคำพูดคำไหนของคุณหนุ่มที่ประทับใจคุณแม่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
ข้อแรก
ข้อแรกนะครับหนุ่มห่วงแม่หนุ่มจะไม่ไปเรียนเมืองนอกหนุ่มจะอยู่ดูแลคุณแม่นะครับคำพูดที่คุณแม่ประทับใจมากที่สุด
ห่วงแม่ โธ่
นะครับก็น่าจะประทับใจกับผู้นี้นะครับ
ผมก็พูดไปเรื่อยครับหลอกคนแก่ไปเรื่อย
ค่ะ แม่เพิ่งรู้ความจริงวันนี้ พี่หน่อยยังบอก
ฮะ
นะครับก็พลาดข้อนี้ไปแล้วแต่คะแนนไม่น้อยเลยนะครับคะแนนเท่าไหร่แล้วครับคุณน้อง
ค่ะคะแนน64คะแนนค่ะ
64คะแนนนะครับ